สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ladyบ้านสวนวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำผัดพริกแกงหมูสับใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่หมูเอ้ยใส่มะเขือนะคะ เป็นผักที่หาได้ข้างบ้านเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกชุกมากเลยผักข้างบ้านขึ้นดีมากเลยค่ะ คิดเมนูแทบไม่ทันนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาลองทำเมนูนี้นะคะ อันนี้ก็คือส่วนผสมนะคะ เมื่อตะกี้เป็นลูกชิ้น อันนี้เป็นหมูสับเนาะแล้วก็ถั่วฝักยาวกับมะเขือค่ะ เด็ดสดๆจากต้นข้างบ้านเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดกับกะปิเนาะ สัดส่วนของวัตถุดิบส่วนผสมจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอันนี้ก็ใบมะกรูดเนาะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอากระทะขึ้นตั้งไฟให้ร้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่เล็กน้อยก็พอนะคะ กันไม่ให้หมูติดกระทะ เราไม่ต้องการความมันนะคะ อ่ะ จากนั้นน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาหมูสับลงไปผัดเลยนะคะ หมูสับจ๋าก็สับเองนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อมาจากตลาดนะคะ บางทีเขาปนมันมาเยอะนะคะ ถ้าเราสับเองเราก็จะควบคุมความมันของหมูได้นะคะ อ่ะ เราก็ผัดไปนะคะ ผัดเรื่อยๆจนหมูเริ่มสุกนะคะ นี่ เมนูง่ายๆทำกินได้ในครอบครัวเลยค่ะ เมนูนี้ วัตถุดิบเครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้หมูของเราเริ่มสุกแล้วนะ รวนอีกนิดนึงค่ะ ให้เขาสุกดีเนาะ อ่ะ จากนั้นเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปผัดเลยค่ะ ลูกชิ้นจะใช้เป็นลูกชิ้นหมูนะคะวันนี้ ผัดของเราจะได้มีอะไรเยอะแยะหน่อยนะคะ อ่ะ เราก็ผัดไปจนสุกเนาะ อ่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงกับกะปิลงไปเลยนะคะ เครื่องแกงกับกะปินะคะ จะพาไปละลายน้ำก่อนนะคะ ก่อนใส่ลงไป มันจะได้ผัดง่ายๆนะคะ ถ้าเอาใส่ลงมาทั้งแก่นทั้งแท่นเนี้ยนะคะ กว่าเราจะผัดได้ผสมเข้ากันมันก็ยากเนาะ อ่ะ จากนั้นก็พาไปละลายน้ำก่อนดีกว่าค่ะ อ่ะ เราก็ผัดให้เขาเข้ากันหมดเลยนะคะ เครื่องแกงก็เหมือนเดิมค่ะ จะใช้เป็นพริกแกงใต้นะคะ ขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องแกงเราก็เอาผักใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดให้เขาเข้ากัน อ่ะ เราก็ผัดให้เขาเข้ากันเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดจนผักเริ่มสุกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้ผักสุกเยอะก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ ชอบเคี้ยวแบบกรอบๆก็ไม่ต้องผัดนานเนาะ อ่ะ ปรุงด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่แค่หนึ่งช้อนพอค่ะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย ใครไม่ใส่ก็ไม่ต้อง ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ผัดต่อจนผักสุกนะคะ ใครไม่ชอบสุกก็ปิดแก๊สใส่ใบมะกรูดได้เลย แต่ว่าบ้านจ๋านะคะ แม่ฟันไม่ค่อยดีนะคะ เราต้องการให้ผักเขานิ่มนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะผัดต่อให้ผักเขานิ่มๆหน่อยค่ะ เมื่อกี้จ๋าหยอดน้ำลงไปนิดนึงนะคะ พอดีลืมกดถ่าย เพราะว่าเราต้องการให้ผักสุกนิ่มนิดหนึ่งก็เลยเติมน้ำไปนิดหนึ่ง จะได้ไม่แห้งจนเกินไป อ่า ตอนนี้สีสันน่ารับประทานแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดก็เด็ดข้างบ้านเหมือนกันนะคะ ที่บ้านมีผักแทบจะทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้คิดเมนูไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้จ๋าหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ